ดีค่ะ นีห่าวนะคะ วันนี้นะคะ พี่มิลินนะอยู่ที่โอมาด้าแอนเจคู่นะคะ สาขารังสิตค่ะ วันนี้พี่มิลินมานั่งอยู่ในรถ รุ่นอะไรใครรู้บ้าง ถ้าไม่รู้ไม่เป็นไร อยู่ในรุ่นของ J7 นะคะ รุ่น Max นะ ราคาก็จะอยู่ที่ 999,000 บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่น Max นะคะ มาดูภายในกัน ตั้งแต่พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังนะคะ หน้าจอนะคะ บอกแสดง พวกกิโลต่างๆนะคะ แล้วก็ 50 กิโลสามารถวิ่งได้นะคะ ค่าเลนค่าน้ำมันก็ 50 กิโลนะคะ สามารถวิ่งได้นะคะ แล้วก็มีค่าเฉลี่ยต่างๆนะคะ ในเรื่องของเลขไมล์รวมด้วยนะคะ มีเลขไมล์รวมแล้วก็แบตเตอรี่นะคะ ยังเหลืออีก 49 นะคะ ก้านเกียร์ทุกคนนะคะที่ เพิ่งมาเข้าในสาวกของตัววัยรุ่นพลังแบตอย่างเรานะคะ เกียร์เราต้องแบบว่า เกียร์มันจะมาอยู่ที่ตรง ถ้าเป็นรถสมัยก่อนนะคะ ก็จะเกียร์จะอยู่ที่ คอนโซลใช่ไหมเกียร์จะอยู่ที่คอนโซลกลางใช่ไหม ค่ะ เมื่อก่อนเกียร์จะอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหม สมัยใหม่และรถสมัยใหม่วัยรุ่นพลังแบตอย่างเรานะคะ เกียร์จะอยู่ที่ก้านและนะคะ ตรงนี้นะคะมีทั้งเกียร์ R เกียร์ P เกียร์ N นะคะ เราสามารถปรับได้นะคะ บางท่านนะกลัวว่าถ้าสมมุติว่า บางท่านนะคะ กลัว ว่าอ้าวพี่แล้วถ้าสมมุติว่าหนูขับอยู่แล้วหนูตกใจหนูเข้าเป็นไฟล่ะไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาล่ะทำไง ไม่ต้องกังวลนะคะ ระบบมันจะตัดให้เลยนะคะอ้าวสำหรับหน้าจอนะคะ หน้าจอของเรานะคะ 14 นิ้วเลยนะคะ หน้าจอเรา 14.8 นิ้วเลยค่ะ หน้าจอกว้างมากนะคะ ก็ จะมีตัว หน้าจอแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ มีฟังเพลง มีนำทางนะคะ มีบลูทูธให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วเราก็ปรับแอร์ได้นะคะ ปรับแอร์ได้ด้วยนะ ก็จะมีปรับตั้งนะคะ ในเรื่องของ เนี่ยเบาะสามารถ ปรับอัจฉริยะให้ด้วยนะคะ ที่นั่งนะคะ ปรับตั้งได้เนี่ย ไอลมเย็นลม เพิ่มลมเย็นให้ด้วยนะคะ หรือทำฟังก์ชันการทำความร้อนให้ด้วยนะคะ ระบายอากาศให้ด้วยนะคะ หรือถ้าไม่ชอบเราก็ปิดทั้งหมดได้เลยนะคะสำหรับตัว J7 ของเรานะคะ ซึ่งมันอัจฉริยะมากเลยนะคะ ตัวนี้โอเค แล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะมีเป็น Panoramic Roof นะคะ ซึ่งกว้างมากเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะเปิดม่านปิดม่านของเราได้นะคะ เดี๋ยวพี่สาธิตการปิดม่านให้นะคะ การทำงานง่ายมากเลยนะคะ แค่ปลายนิ้วสัมผัสเองนะ ตัวนี้เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะ เรามาทดลองขับกันได้นะคะ จะได้รู้ถึง ได้มาสัมผัสการนั่งนะคะ นั่งเบาะนั่งหน้านั่งหลังได้นะคะ ปรับเบาะได้นะคะ มีแอร์ตอนหลังให้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ อยากจะเรียนรู้ ระบบรถหรือระบบภายในอะไรยังไงนะ ก็ติดต่อพี่มิลินได้เลยนะคะที่ โอมาด้าแอนด์ JAECOO นะคะ สาขารังสิตนะคะ พี่มิลินยินดีให้บริการและพาทดลองขับนะคะ วันนี้บ๊ายบาย